ธกสแจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน ล่าสุดนะคะ ในการเปิดสิทธิ์ลงทะเบียนรอบที่ 2 ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน จะสิ้นสุดนะคะ ภายในเดือนมกราคม 2568 ใครที่ยังไม่ลงทะเบียนรับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการกับทางธนาคารธกสในครั้งนี้ ไม่ควรพลาดสิทธิ์นะคะ ส่วนรายละเอียดเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยค่ะหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้องนันด้วยอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ ในส่วนของพี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกร ชาวนา ชาวไร่ ชาวสวน ใครที่มีความประสงค์จะพักหนี้เกษตรกรในเฟสที่ 2 กับทางธนาคารธกส แจ้งความประสงค์ในการเข้าร่วมโครงการได้ตั้งแต่วันนี้ เพราะว่าโครงการจะไปสิ้นสุดในเดือนมกราคม 2568 ค่ะ และที่สำคัญตอนนี้ทางธนาคารธกสนะคะ ได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนในกลุ่มเกษตรกรเป็นจำนวนมากเลยนะคะคุณผู้ชม โดยเป็นการยืนยันจากนายฉัตรชัยศิริไลค่ะ ผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ หรือว่าธกส ออกมาเปิดเผยถึงความคืบหน้าว่าตอนนี้นะคะมีการเดินหน้ามาตรการในการพักชำระหนี้เกษตรกรลูกหนี้รายย่อย ระยะที่ 2 เป็นการแก้หนี้ต่อเนื่องให้กับเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการ ร่วมมาตรการระยะที่ 1 นะคะกว่า 1.41 ล้านรายแล้วค่ะคุณผู้ชมฉะนั้นนะคะ พี่น้องเกษตรกรท่านไหนที่บ่นๆว่าเมื่อไหร่โครงการนี้จะเริ่มสักทีจะสิ้นสุดวันที่เท่าไหร่ ในส่วนของมาตรการพักชำระลูกหนี้รายย่อยตามนโยบายของทางภาครัฐระยะที่ 2 เปิดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นลงทะเบียนในการเข้าร่วมโครงการ หรือว่าติดต่อธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศใกล้บ้านได้ค่ะ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ อันนี้ฝากข่าวจากทางธนาคารธกสในการพักชำระหนี้ให้กับเกษตรกรในเฟสที่ 2 ใครที่พลาดครั้งที่แล้วลงทะเบียนในรอบนี้เฟส 2 หรือว่าลงทะเบียนในส่วนของการพักหนี้ต่อก็ยังได้นะคะ ทางธนาคารธกสเขาก็จะมีการประเมินศักยภาพเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการด้วยค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ